ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง ทางช่องทางเพจทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ เข้าสู่หน้าฝนเต็มที่เต็มตัวแล้วนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ยังคงประสบปัญหาในเรื่องของ เวลาที่รถของท่านไปใส่กรองเปือยนะครับหรือว่ากรองแห้งนะครับพอเราไปใส่กรองเปือยกรองแห้งแล้วนะครับผลที่ตามมาก็คือนะครับพอฝนตกปั๊บน้ำเข้ากรองน้ำเข้าคาบูน้ำเข้าเครื่องผ่านทางลิ้นเร่งผ่านทางคาร์บูเรเตอร์นะครับวันนี้ผมก็เลยนะครับเอาคำแนะนำมาฝากนะครับว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนมีความเป็นห่วงทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่นะครับใส่กรองเปือยนะครับหรือว่าอาจจะเปิดกรองอากาศนะครับวิ่งหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดูดสดนะครับวันนี้มีแนวทางการแก้ไขปัญหามาฝากเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับหวังว่านะครับสิ่งที่ผมจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับดังต่อไปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆมากที่สุดเลยนะครับสำหรับสายแต่งสายแรงนะครับที่ใช้กรองอากาศนะครับแบบกรองแห้งนะครับหรือว่ากรองหัวบัวนะครับกรองเล็กๆเป็นกรองเอามาสวมเข้าปากคาบูเลยนะครับเอามาสวมเข้าปากลิ้นเร่งเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหาป้องกันน้ำเข้านะครับทุกท่าน วิธีการแก้ไขปัญหาง่ายๆเลยนะครับนี่ก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาน้ำเข้ากรองอากาศหรือว่าน้ำเข้ากรองแห้งนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับกรองตั้งกรองนอนก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ ถ้าเป็นกรองนอนนะครับถ้าเป็นกรองนอนในลักษณะแบบนี้จะทำง่ายนะครับทุกท่านนะครับจะทำง่ายกว่านะครับถ้าเป็นกรองนอนแบบนี้นะครับเราก็ไปหาขวดน้ำพลาสติกมานะครับขวดน้ำพลาสติกนะครับเราตัดมาประมาณนี้ เราก็สวมเข้าไปเลยนะครับพอเราสวมเข้ามาปั๊บตรงนี้นะครับเราก็ใช้ไฟลนนะครับไฟแก๊สของเรานี่แหละลนแล้วก็พยายามบีบบีบบีบลงนะครับมันก็จะหุบเข้ามาสนิทกันนะครับอาจจะไม่สนิทเต็มที่กับท่อไอดีนะครับแต่มันก็ป้องกันน้ำได้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ฝั่งทางด้านล่างนะครับเราก็เจาะรูแบบนี้นะครับเพื่อให้อากาศมันเข้าด้านล่างได้นะครับทุกท่านนะพออากาศมันเข้าได้รถเราก็วิ่งได้เวลาฝนตกนะครับเวลาฝนตกน้ำมันก็ไหลผ่านออกไปข้างนอกนะครับ มันก็ยังคงดูดอากาศเข้าไปข้างในได้นะครับเพื่อนๆนะครับผมอยากให้เพื่อนๆทำวิธีนี้เอาแนวทางนี้ไปใช้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้ารถของเพื่อนๆนะครับถ้าน้ำเข้าแล้วได้เข็นแน่นอนนะครับดับแน่นอนเลยนะครับถ้าน้ำเข้ากรองอากาศนะครับทีนี้น้ำเข้ากรองอากาศเยอะๆไม่ใช่เรื่องดีนะครับเพื่อนๆผมเคยแก้ไขปัญหารถดูดสดมาหลายคันแล้วคำว่ารถดูดสดก็คือรถไม่ใส่กรองรถเปิดกรองวิ่งนะครับทีนี้วิ่งผ่าฝน รถร้อนๆมันดูดน้ำเข้าไปภายในเครื่องนะครับรถร้อนๆมันดูดน้ำเข้าไปภายในเครื่อง น้ำมันเย็นถูกต้องไหมเครื่องมันร้อนนะครับไอ้จุดที่นะครับมันเข้าไปโดนน้ำหรือว่าน้ำเข้าไปโดนเนี่ยนะครับมันจะหดตัว นะครับไอ้จุดที่มันร้อนเนี่ยนะครับมันก็จะขยายตัวทำให้ปลอกสูบเป็นคลื่นลูกระนาดต่อให้เครื่องยนต์ใหม่ก็ตามแหวนฟิตก็ตามรถจะมีอาการควันไหล นะครับรถจะมีอาการควันไหลเลยนะครับถอดออกมา ดูผิวเผินก็คือดูปลอกสูบไม่มีรอยแหวนดีนะครับแหวนปากแหวนชิดแต่นะครับกระบอกสูบมันเป็นคลื่นลูกระนาดนะครับเนี่ยเหมือนกับมือเราเนี่ยนะครับเหมือนกับมือเราเนี่ย เห็นไหมมันเป็นคลื่นลูกระนาดนะครับด้วยความเร็วของลูกสูบเนี่ยนะครับตรงที่มันเป็นหลุมเนี่ยนะครับมันไม่สามารถกวาดน้ำมันเครื่องออกไปได้มันก็เลยเกิดอาการควันไหลนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเป็นไปได้แนะนำให้เพื่อนๆแก้ไขปัญหาด้วยวิธีนี้ก่อนเลยนะครับทุกท่านนะถ้าเป็นกองตั้งนะครับก็นะครับเปิดตรงนี้ขึ้นนะครับเปิดแล้วก็เอามาอย่างนี้นะครับออกมาด้านหน้านะครับพอน้ำมันลงนะครับมันก็ นะครับจะไหลๆผ่านแต่ว่าถ้าเป็นกองตั้งเราก็หันแบบนี้อยู่แล้วนะครับด้านนี้เป็นด้านที่รับลมด้านหน้านะครับน้ำมาปะทะน้ำมันก็ออกด้านข้างนะครับพอน้ำมาปะทะเนี่ยเราขับรถไปข้างหน้าน้ำมาปะทะปั๊บนะครับน้ำมันก็วิ่งด้านข้างด้านข้างมันมาโดนตรงนี้นะครับมันก็สลัดออกด้านข้างมันก็พอแก้ไขได้นะครับทุกท่านดังนั้นนะครับเอาแนวคิดนี้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ หวังว่านะครับน่าจะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาน้ำเข้าเครื่องผ่านทาง คอรีดหรือว่าผ่านทางคาร์บูเรเตอร์หรือว่าผ่านทางลิ้นเร่งนะครับอยากให้เอาไปใช้นะครับไม่ได้หวงแหนนะครับขวดน้ำพลาสติกเนี่ย ขวดน้ำอัดลมขวดลิตรนะครับตัดมาเลยตัดสวงปั๊บไฟลนเลยนะครับแล้วมากรีดตรงนี้นะครับกรีดตรงนี้ป้องกันน้ำนะครับป้องกันน้ำเข้ามาได้นะครับแล้วก็นะครับเปิดช่องทางให้นะครับอากาศเข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ